กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ในมาตรา 20 ผมและคุณขจิตชัยนิคมตลอดถึง พลตำรวจตรีสุพิศาล ผมในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยได้สงวนคำแปรยติ โดยตัดวงเล็บหนึ่งออกทั้งอนุ เนื่องจากมาตรา 20 <coughs> มี4อนุผมตัดอนุแรกคือวงเล็บที่1ในมาตรา 20 มีข้อความว่า เพื่อความเข้าใจท่านประธาน ผมขออ่านข้อความของมาตรา 20 ว่า บุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้ ในวันออกเสียง เป็นบุคคล ห้ามมิให้ใช้สิทธิ์ออกเสียง อนุมาตรา1เป็นภิกษุสามเณรนักพจน์นักบวช ท่านประธาน ผมขอตัดแค่อนุเดียว มีทั้งหมด4อนุ อนุ2คืออยู่ระหว่างเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง อนุ3ต้องคุมขังอยู่ใน โดยหมายศาลหรือคำสั่งที่ชอบอนุ4วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือง ท่านประธานครับ ที่ผมขออนุญาต ตัดอนุหนึ่งออกเพราะการที่ ต้องบอกกล่าวในขั้นต้นนี้ว่าการที่ตัดสิทธิของพระภิกษุสามเณรนักบวชนักพจน์ ซึ่งบุคคลกลุ่มนี้ก็มีเพียงแต่ในพระพุทธศาสนาเป็นหลัก ในศาสนาอื่นไม่มี วันนั้นผมจึงขอ มือ ขอความเมตตาจาก สมาชิกรัฐสภาทั้งซีก ของสสและซีกของสว ว่าสิทธิขั้นพื้นฐานนี่ขอมือท่าน ความเป็นมนุษย์ของพระถ้าหาก ไม่ให้พระคิดอะไร ไม่ให้คิดอะไรแม้กระทั่งความคิดที่จะลงประชามติ ท่านผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลายครับแสดงว่าพระนี่ไม่มีสิทธิความเป็นมนุษย์เลย ผมต้องกล่าวเรียนอย่างนี้ท่านประธานครับ เนื่องจากรัฐธรรมนูญ มีอยู่2มาตรา คือมาตราที่96บุคคลผู้มีลักษณะ ดังต่อไปนี้ในวันเลือกตั้ง เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง รัฐธรรมนูญเขียนไว้แต่เพียงว่าไม่ให้พระภิกษุซึ่งประชามติฉบับนี้ เป็นของรัฐบาลเสนอเข้ามา ไปล้อมาทั้งหมดเลยคือวงเล็บหนึ่งอนุหนึ่ง เป็นพระภิกษุสามเณรนักบวชนักพจน์ แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้ห้ามทำประชามติ แม้มาตรา 96 และมาตรา 98 ก็มีนัยยะเหมือนกัน ห้ามเพียงไปให้ไม่ให้ใช้สิทธิเลือกตั้งสส และก็ไม่ให้ ใช้สิทธิ์ไปลงสมัครสส แต่ รัฐธรรมนูญไม่ได้ห้าม แสดงความคิดเห็น ดังนั้น ถ้าหากวันนี้ กฎหมายฉบับนี้ ผ่าน ผมโดยผมไม่ทักท้วง ก็แสดงว่าพระ ภิกษุสามเณรนักบวชนักพจน์นี่ ไม่แตกต่างอะไร กับคนบ้า สิทธินะฮะ เพราะเหมือนกันกับวงเล็บ4มีสติฟั่นเฟือนเพราะนั้นผมจึง
ท่านนิยมฮะท่านนิยมครับ
สงวนความเห็น
ท่านนิยมฮะหมายถึงสิทธินะครับครับ เดี๋ยวมีคนท้วงท่านนิยมครับไม่แตกต่างอะไรกับคนบ้าเดี๋ยวจะมีคนท้วงครับ
ก็สิทธินักบวชครับภิกษุสามเณรนักพจน์นักบวชท่านประธาน
ครับผม สิทธิครับ เชิญนะครับ
ก็นี่แหละท่านประธานครับผมจะบอกว่าถ้าหากไม่ให้พระภิกษุแม้กระทั่งแสดงความคิดเห็นก็ไม่แตกต่างอะไรกับคนที่สติฟั่นเฟือนนี่ผมพูดในแนวนี้นะครับผมไม่ได้ว่าพระเป็นบ้านะครับ ท่านประธานครับที่ผมพูดแบบนี้ผมอยากยกตัวอย่างให้เห็นซึ่งชัดเจนเลยคือ เร็วๆนี้ แม้กระทั่ง วัดซึ่ง เห็นในข่าวท่านประธานก็เห็นว่า วัดที่วัดเอี่ยมวรนุชที่บางลำพู ก็เพราะไม่ได้พระไม่ได้แสดงประชามติอะไรเลย วันหนึ่ง รถไฟฟ้าสายสีม่วงจะวิ่งผ่านย่านชุมชนก็ทำประชามติหมดพี่น้องประชาชนรอบๆแต่พระวัดเอี่ยมไม่ได้แสดงความคิดเห็นเลยแม้แต่น้อยก็จึงถูกบอกว่าวันนี้ต้องทุบโบสถ์ทุบกุฏิอะไรนี่คือปัญหาที่ผมต้องยกมาในวันนี้ว่า เป็นเรื่องที่จะต้องให้พระแสดงความคิดเห็นบ้างในส่วนที่เกี่ยวข้องในส่วนที่เกี่ยวในเรื่อง สิทธิส่วนบุคคลเขาแล้วการออกกฎหมายบางอย่างให้คนอื่นออกทั้งหมด แล้วพระเขาไม่ได้แสดงความเห็น วันหนึ่งก็ถูกบี้ถูกอะไรไปหมดท่านประธานครับ หลายวัดที่มีปัญหาเพราะไม่ให้พระพูดท่านประธานผมไม่ได้ว่าพระเป็นบ้านะที่ผมพูดเนี่ย แต่ที่ผมต้องกราบเรียนท่านประธานอย่างหนึ่งว่าที่พระคัดเลือกทหารคือไปเกณฑ์ทหาร ทำไมไม่ยกเว้นให้พระ พอถึงเวลาอายุ 20 ปีบริบูรณ์ไม่ว่าพระพระเณรต้องไปเกณฑ์ทหารเหมือนกัน แต่ในลักษณะการแสดงความคิดเห็นหรือประชามติเนี่ย ไม่ให้พระกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นในวงเล็บหนึ่งนี่ผมขออนุญาตตัด ทั้งอนุเลยครับแล้วก็ขอความเมตตาจากท่านสมาชิกชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยสสสวได้ ช่วยพิจารณาว่าควรจะ โหวตให้พระมีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นไหม ผมที่พูดเนี่ยว่าเป็นแค่แสดงประชามติเท่านั้นครับ ไม่ได้กลับมามีอำนาจที่จะไปสมัครผู้แทนหรือไปเลือกผู้แทนเลือกสมาชิกอะไรทั้งนั้นนะท่านประธานครับต้องขอกราบเรียนแบบนี้ผมจึงเห็นในหลายเรื่อง ซึ่งพระหากไม่ให้พระแสดงความเป็นประชามติบ้าง วัดหลายวัดที่อยู่ในเขตป่าเขตอะไรนี่ซึ่งเป็นวัดมาแล้วนี่ถ้าหากวันหนึ่งกรมทรัพยากรธรรมชาติบอกต้องทำประชามติเสนอครม.พระไม่มีสิทธิ์จะพูดเลยครับ บังเอิญสกลนครบ้านผมวัดที่อยู่ใกล้ๆป่าเป็นวัดนั่นแหละตั้งมาเป็น100-200 ปีนี่ เสร็จหมดเลยท่านประธานครับ เพราะ พระไม่มีสิทธิ์แสดงประชามติ มีแต่ญาติโยมซึ่งเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยอันนี้ถึงกราบเรียนประธานว่าหลายวัดท่านประธานผมดูแล้วนี่หลายจังหวัดไม่ว่าวัด ป่าภูทับเบิกวัดป่าผาซ่อนแก้วอะไรนี่เพชรบูรณ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนี่อยู่ใกล้ๆเคียงกับ เขตบริเวณป่าทั้งนั้น เพราะนั้นมีสิทธิ์ที่จะถูกล้อมถูกกล่าวหาถูกทำประชามติ ไม่ได้แสดงความเห็นผมยืนยันว่าพระกลุ่มนี้ยังมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในฐานะคนไทยคนหนึ่งความเป็นมนุษย์ต้องมีครับขอบคุณพระประธานครับ
ครับ